แล้วก็คือหนึ่งสินค้าตัวนี้ครับ
ครับ ครับ
Gillette London Bridge สีส้ม
สีส้มอ๋อจำง่ายๆคือสีส้มนะครับ
จากอเมริกาจำง่ายๆเลยครับ
ครับ
คุณภาพอันดับหนึ่ง
คุณภาพดีมากเลยเพราะว่าวัสดุที่เขาทำอ่ะ
ครับ
ใช้วัสดุที่เคลือบอย่างดีเลยนะครับผม
เขาเรียกว่าเคลือบมาแล้วไม่มีการขึ้นสนิมไม่มี
ครับ
ไอ้ส่วนที่จะ
แล้วราคา
ราคานี่คือ
100ใบนะครับ100ใบ
100 ใบ
130 บาทถึง150 บาทไม่แพงนะครับผมไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ
ไม่แพงครับ ด้านหลังเป็นรองทรงต่ำ
สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
และสวัสดีครับเพื่อนๆทั่วโลกเลยนะครับผม
ครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาส ดีๆมาตัดผมกับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับ
จะขอทรง
เปิดข้าง
เปิดข้างเลยนะอาจารย์อ้อนเปิดข้างขาว
เปิดข้างขาว เปิดข้างขาว
หัวลิงนะ
เปิดข้างขาว
ถึงไม่เปิดข้างมันก็ขาวอยู่แล้วผมมันขาวอะ <laughs> มันขาวอยู่แล้วครับ มันเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับผม
เป็นเรื่องของธรรมชาติ
เราแก้ไม่ได้เรื่องขาวอ่ะ
ครับ
อาจจะย้อมได้แต่มันก็ได้นิดๆหน่อยๆครับมันก็เป็นกัน
ทรงยังไม่ตัดดูก่อนดูยังไม่ตัดก่อนยื่นดูก่อน
ครับ นี่ครับยังไม่ตัดนะครับ
ดูยื่นอ้อมไปนะ
ยื่นให้หน่อยครับยื่นให้หน่อย
ทรงยังไม่ตัด
ทรงยังไม่ตัดนะครับ
ครับนี่ดูยังไม่ตัดข้างหลังนี่ดู
ทรงยังไม่ตัดนะครับเนี่ยทรงยังไม่ตัด
เดี๋ยวดูแล้วหันให้ดูปึ๊บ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 
นี่ครับ ขาวหมดแล้วครับ
เอาหมดแล้วเอาดูทีนี้ดูทั้งหน้า
นี่ครับ อันนี้อาจารย์อ้อนจะตัดนะครับฝั่งไหนก่อนฝั่งนี้เนาะ
เปิดข้างขาว
เปิดข้างขาวเนาะอ่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะให้มันขาววางแผนก่อนเอาเบอร์สองเก็บไปสักขนาดนี้
เอาเบอร์2เนาะ
เบอร์สองขึ้นก่อน
ครับถ้าเอาเบอร์1ล่ะ
เบอร์หนึ่งขึ้นมันขาวเลย
อ๋อเอาเบอร์2อย่างนั้น
ดูเบอร์สองขึ้นก่อนดูเบอร์สองก่อนนะครับ
ใช้เบอร์2 ก่อน ครับเบอร์2ก่อน
เบอร์สองขึ้นก่อนอย่างนี้ดู เปิดข้างนะนี่อย่างนี้แหละ
ครับ
เปิดข้างอย่างนี้ ปึ๊บนะ นี่ทำทีละข้างก่อนเนาะ
ครับ
ดูปึ๊บ
ดูทีละข้างก่อน
ดูทีละข้างก่อนถ้าสองกันดูพร้อมกันยากทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งครับ
ครับ
พอเบอร์สองเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์1มาเนาะ
ครับ พอเปลี่ยนเป็นเบอร์หนึ่งปุ๊บเราก็เก็บใต้เบอร์สองนิดเดียวอย่างนี้
ตรงเบอร์2เราก็ไม่ต้องยุ่งแต่เอามาเชื่อมกัน
ไม่ต้องไปยุ่งครับเอามาเชื่อมกันนี่
เชื่อมกัน
เปิดข้างเบอร์สองเสร็จแล้วเขาบอกว่าข้างเปิดข้างขาวเนี่ยพอเราใส่เบอร์หนึ่งแล้วเราก็เอาเบอร์ศูนย์เลยนี่
เบอร์0เลยคือล่างเลยคือขาว
ถอดเบอร์หนึ่งออก
โอเคครับ
ถอดเบอร์หนึ่งออกเอาดูทีละข้าง ก็จะเป็นเบอร์ศูนย์เห็นไหมครับไปรับกับเบอร์หนึ่งพอดี เห็นไหมครับนะ ปึ๊บนะ
ครับ
เนี่ยดูนะครับทำง่ายโจน ขอให้ลองทำดูนะครับ นะ
ทำง่ายจนนะครับไม่ใช่ทำง่ายรวย
จนนี่คือหมายความไม่มีแขก
<laughs> ไม่มีแขกครับ ทำง่ายจน
ทำง่ายจนง่ายจนง่ายจน
ไม่มีแขกนะครับแล้วก็ไม่มีเงินครับก็เลยจน
ไม่มีเงินเลยจนครับ
ครับ
เรื่องความ เมตตากรุณาปราณีแล้วแต่ท่านจะพิจารณาเนาะ
<laughs> ความกรุณาปาณี
แล้วแต่ท่านจะพิจารณานี่ครับเสร็จแล้วทีนี้เราก็ใช้มีดโกนครับ
ครับ
พอตัดข้างเดียวก่อน
โอ้จะใช้มีโกนเลย
ดูนะครับ ครับดูครับนี่ผมแนะนำของดีครับแนะนำให้มันถูกครับ
เอาของดีครับของดีครับ ถูกทางไหมครับนี่ครับ
London Bridge นี่ดูนะครับ
Gillette London Bridge
Gillette London Bridge จากอเมริกาผลิตแบรนด์ที่
ครับ กล่องสีส้มเลยนะต้องบอกว่ากล่องสีส้มแบรนด์จากอเมริกานะครับ
กล่องสีส้ม ราคาก็ประมาณ
อุ้ย
130 ถึง 150 บาทเฉพาะมีดโกน
โกนนิ่มมากเลยครับ
ไอตัวนี้ราคาเขามีด้านลิงก์อยู่ด้านล่างนี่ครับนี่
โกนนิ่ม มันอะไรมันเขียนว่า300กรัมอ๋อ300กรัมนะครับนี่กระป๋อง300กรัมจะกระป๋องใหญ่เลยนะ
เนาะครับเนาะ 300 กรัม ราคา130 ถึง 150เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ
อันนี้ยังไม่กล้าบอกแต่มีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ
ดูนะครับวิธีการ
ใครจะซื้อก็เช็ค
ที่วิธีตัดคือ1เบอร์2แล้วก็
ที่ไลน์
เบอร์1แล้วก็เบอร์0แล้วก็กันเหลี่ยมดูนะครับตัดให้ดูทีละข้างมันชัดดี
3 เบอร์ กันมัน เลยครับ
ดูนะฮะ นี่เห็นไหมครับต่อมีดให้เป็นเหลี่ยมคมๆอย่างนี้เบาๆเอาตามร่องรอยผมไม่ต้องทำอะไรนะครับเนี่ย
ครับ เอาตามร่องเลยนะเอาตามร่องมันเลย ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยครับ
ตามรอยปึ๊บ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 
ผมชอบตามรอยเก่า
ขนอ่อนก็ทำเบาๆอย่างนี้ดึงยาวๆ
จริงๆน่าจะเอาไอ้แบตเตอเลี่ยนที่กึบอ่ะอาจารย์
ตัวนี้ผมมีขาวปนด้วยกึบไม่ได้
จะดีไหม กึบไม่ได้ก็มองไม่เห็นอยู่ดีใช่ไหม
ต้องใช้มีดโกน กึบไปแล้วมองไม่เห็นเพราะเราใช้เบอร์ขาว
อยู่ดีนะเสียเวลาเปล่า
เสียเวลาเปล่าเราดูดุลวินิจของเราว่าดีขนาดนี้ก็ถือว่าดีอ่ะนี่
ดุลพินิจของนายแพทย์
ครับ แต่พิจารณาแล้วโควิดไม่มีครับ
เนี่ย
โควิด
ทำไมเขาเรียกโควิด -19
โคแปลว่าใหญ่รุนแรงวิดแปลว่าซ่อมแซมยาก
ซ่อมแซมยากก็เลยเป็นโควิดแล้วทำไมเป็น19
19 2000ในพ.ศ. 19
อ๋อพศ19ก็เลยเป็นโควิด 19โอเคเลยใช่เลย
ใช่ ใหญ่เป็นโรคที่ร้ายแรงไม่สามารถซ่อมแซมได้
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนะ
ถ้าใครคิดได้ก็คือมีวิทย์อะไรมีอะไรวัคซีนป้องกัน
มีวัคซีนป้องกันเนาะ
ครับนี่คือครับโคคือใหญ่แมคโครคือแรงมาแรง
อ๋อโคก็คือใหญ่เหมือนแมคโครเนาะ
ครับผม
แมคโครโลตัสอะไรแมคโครมันก็ใหญ่ใช่ไหมอ๋อแมคโคร
ใหญ่หมดใหญ่หมดใหญ่หมดถ้าบิ๊กซีก็ใหญ่เหมือนกันแต่ว่าบิ๊กของใหม่
บิ๊กของใหม่บิ๊กมันก็ใหญ่เนาะแต่ไอ้แมคโครอ่ะมันมาก่อนนะ
ครับมันใหญ่ นี่คือผมครับนี่เสร็จแล้วฝั่งนี้ครับดูเดี๋ยวดูฝั่งเดียวก่อนเสร็จแล้วครับนี่
เป็นแมคโครโอเคเลยเข้าใจ ฝั่งนี้เสร็จ ฝั่งนี้เสร็จนะครับเสร็จแล้ว
ทีนี้มาดูฝั่งนี้ทีนี้
ทีนี้ก็มาฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้ก็ชัดเหมือนกันดูนะ เห็นไหมครับ
ฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้ก็เบอร์2เหมือนกัน
ใช้ เหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมก็ทำเหมือนเดิม
อาจารย์อ้อนจับให้หน่อยนะให้มันตรง
ก็ ส่องว่ะส่องทางนี้ว่าเนี่ยอย่างนี้วะนะก็เห็น
อืม
ไหมก็เอียงเอียงไปนิดนึง
ก็พอได้ครับ
พอได้นะก็เอียงเอียงไปนิดนึงเอียงไปนิดนึงอย่างนี้เห็นไหมครับ
พอได้พอได้ อืมครับ
ก็เอาเบอร์2เหมือนเดิมแล้วปัดส่วนผมส่วนบนออกแล้วก็ไถประมาณนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ เบอร์2เนี่ยไถกัดกากเลย
ไถให้เท่ากันนะอาจารย์
เท่าไหมครับ
ไม่ใช่ว่าพอเดินไปตลาดก็บอกโอ้ยอะไรวะเนี่ยเขามองดู
เพราะว่า ไอ้นั่นคนมองก็เรื่องของเขาเพราะคนมันไม่เคยเห็น
เอ้าคนตายเอียงไงเขามองดู
เขาไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาด <laughs>
คนตาเอียงก็มองดูก็คิดว่า
เราคิดว่า
เฮ้ยทำไมเป็นงี้วะบอก
นั่นเห็นไหม
เขาว่าผมเราไม่เท่ากันแต่อาจารย์อ้อนน่ะตาไม่เอียงแต่ไอ้คนมองอ่ะมันตาเอียง
<laughs>
เขาเลยแช่งเอาไอ้ผมก็เลยซวยเลยทีนี้เขาหาว่าเป็นสัตว์ประหลาด
นี่ครับ ดูนะครับเบอร์สองไปแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งถอดเบอร์สองออก
เบอร์สอง ถอดเบอร์สองออกเอาเบอร์หนึ่งเนาะ
ครับเบอร์หนึ่งผมก็อยู่ตรงไหนก็หายคือเก่าเลยครับ
เอาอีกแล้ว
พักก่อน
เบอร์หนึ่ง
ปึ๊บ
ครับ
ใช้เบอร์หนึ่งไถประมาณตามประมาณนี้ครับ
ไม่ต้องประมาณนะครับใส่เลย
นี่ ไปรับกับเบอร์สองพอดีเห็นไหมครับ
ครับ ครับ
ตัดทีละข้างเนี่ยมันจะได้ดีกว่า
อืม
นี่ ปึ๊บนี่
อืม
นี่ทีนี้เราก็ถอดเบอร์หนึ่งออกเอาเบอร์ศูนย์เหมือนฝั่งนู้น
ครับ
ทำเหมือนกันเห็นไหมครับ
ตอนนี้จะไปวางไว้ตรงไหนเบอร์นี้เดี๋ยวจะหาย
นี่กำแล้วกำไว้แล้วกำไว้แล้วครับ
กำไปแล้วจะหายนะ
มันช่างตัดผมเป็นอย่างนี้แหละครับประสาทกลับไปกลับมาบางทีก็พูดลืมบางทีก็พูดถูก
หลง ที่พูดไปก็แป๊บนึงก็ลืมแล้วนะ
ครับต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับที่มาต่อว่าช่างไม่ดีนะช่างมันก็ไม่ดีจริงๆไงครับ
ครับ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าตัดทรงด้านนี้อยู่ดีๆมาลืมมาตัดทรงด้านนี้กลายเป็นทรงอื่นจะมีไหมครับมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ไม่ ลืมไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่เคยอย่างนั้นหรอกครับ
ไม่เคยใช่ไหมมีไม่ใช่เขากลับถึงบ้านเขา
ครับ
ไปส่องกระจกดูแล้วก็รู้
ไม่ ขยับให้เห็นชัดๆหน่อย
มันคนละทรงอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมอาจารย์
ไม่มีถ้าเราดูว่ามุมไหนก็มุมนั้นแหละครับ
ครับนั่นเขาเรียกช่างเขาเถอะ
ครับ
แต่ไม่ได้ว่าใครนะครับว่าอาจารย์อ้อนคนเดียวเนี่ย
อันนี้ผมตัดให้ดู
ว่าคนอื่นเขาไม่ได้นะ
นี่ครับเสร็จแล้วครับนี่คือทรงเปิดข้างนี่สองข้างนี่
เปิดข้าง
แล้วก็ดูทีนี้เอามีดโกนมา
ครับเอามีโกนมาเฉือน
มีดโกนเองก็ทำไปแล้วทีนี้เราก็บอกแต่วิธีกัน
ครับ ครับ
ดูนะฮะ กันธรรมดา
กันให้ดูเลย
ธรรมดา เอาตามแนวผมธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเอาเหลี่ยมไม่ต้องเอาตัวเอสตัวเอลหรอกครับ เพราะหน้าตาก็เป็นคนคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรนะชลินนันทนาธรนะ
อ๋อจรินนันทนากรโหเป็นคนโบราณนะครับ
ผมดูแล้ว คุณวันชัยนี่ก็เหมือนคุณชลินหรือไม่ก็เป็นคุณแต่งเพลงคาราบาวสมัย
คนโบราณ สมัย2002
2016 2016
2016โอ้ว่ากันไปเลยนะครับกลายเป็น 2016เลย
2016 บวกสุรพลสมบัติเจริญด้วย
โอ้
ตอนนั้นมีสุชาติวงคำแหง
ครูสุรพล
สุชาติโอ้เทียนทอง
แต่ละคนรู้สึกจะมีแต่ศิลปินแห่งชาติทั้งนั้นเลย
ครับลพบุรีรัตน์อย่างนี้ไม่ตายหรอกครับแต่ว่ามีเพลงอยู่เพลงก็ยังอยู่
ยังไม่ตายยังไม่ตายครับ เพลง
เพลงยังอยู่
อาจารย์ลบก็ยังอยู่นะครับผม
ครับนี่ครับ พอเราเสร็จแล้ว
ครับ ข้างหลังจะเป็นอะไรถึงจะดีเนี่ย
หันมามองดูหันมามองดู
อาจารย์
หันไปมองดูกระจก
โอ้โหใช้ได้เลยนะ
คุณหันมามองดูกระจกหันมามองดูกระจกว่า
แล้วข้างหลังจะทำไงอาจารย์ ครับ
ตรงไหนเป็นขอบอย่างนี้เอาหวีใหญ่เก็บนี่ดูนะครับ พอเรามองกระจกได้สองข้างแล้วพอเรามองกระจกได้สองข้างแล้วอันนี้มัน
อ๋อ เก็บเลยใช่ไหม
ขึ้นเบอร์สองไม่ได้แล้วก็เอาเบอร์นี้ไปฉาบออกนิดนึงอย่างนี้
เก็บเลยนะครับ
ครับเนี่ย
เราฉาบเหมือนฉาบปูนฉาบอะไรเนาะ
เหมือนกันเนี่ยก็เอาปัตเตอร์เลียนไปปาดนิดนึง
ครับ อย่างนี้ช่างชายก็ทำได้
โดยใช้หวี
ช่างชายทำได้ไหม
โอ้เขาเก่งมากเลยท่านอาจารย์ชายอุดรเนี่ยผมนับถือครับนับถือนับถือนับถือ
อืม ครับ
ทำได้เก่งกว่าผม
ทำได้เนาะ
เขาสอนนักเรียนเยอะฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้
เขามาเก็บอย่างนี้
มา
เก็บโดยไม่ให้เห็นรอย
ได้อีก GP หนึ่งแล้วนะครับ
นั่นครับเสร็จแล้วครับ
คนอยากเลิกเหล้านะครับ GP 7วันนี้
ทั้งหมด กี่นาที
GP
ของนี้ของเราเสร็จแล้วนะถือว่าลง
7 คนอยากเลิกเหล้า
ของเราก็ลงได้แล้ว
แล้วด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวมาคุยกันอีกคลิปหนึ่ง
ด้านหลัง ด้านหลังเป็นรากไทรเนาะ
เป็นรากไส้ครับนะ
อย่างนั้นก็จบเอาขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงา
จบแล้วครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉบับรวบรัดเลยนะอาจารย์อ้อนกันงา
ครับฉบับรวบรัดเดี๋ยวด้านหลังเรา
ขอบคุณมากครับ